โอเคท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกอคลิปนะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ใครสนใจที่จะเข้าเพจ James Ch TV ก็สามารถกดไปที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย ยังไม่พอท่านผู้ชม เรายังมี Discord ให้ท่านผู้ชมได้มาพูดคุยกันด้วยนะ ส่วนมากผมจะ on Discord บ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ากันด้วยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเงียบสงบแล้วมีคนออกกลุ่มบ่อยกันไป
Okay.
ก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วมีระบบต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันด้วย แม้ถึงคาสิโนก็มีนะคนดูก็สามารถมาเล่นคาสิโนกันได้นะผมมาเสียสล็อตไปประมาณ 1,000 เลยนะโคตรเท่เลย แจมยังไม่พอท่านผู้ชม และเราก็ยังมี TikTok ท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถกดติดตามกด Follow และกดใจให้คลิปของผมได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย Let's go โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม James Ch TV หนึ่งเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็อยู่ใน Roblox map Anime Fruit Simulator นะทุกคนนะ ช่วงนี้กำลังเป็นไวรัลเลย นั่นแหละนะทุกคนนะ วันนี้ผมจะมาสุ่ม เขาเรียกว่ากาชาผลไม้นะ 60 อัน ถ้าทุกคนแบบคิดว่าผมมีเยอะไหมอะไรอย่างนี้ก็ 760 อ่ะ คือเยอะมากเว้ย ผมใช้เวลาฟาร์มประมาณ เกือบ 10 ชั่วโมงนะทุกคนนะ อะไรประมาณนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มให้ทุกคนได้ดูกันเลยเนาะ ก็ฝากกดไลค์ก่อนเลยนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์ กด sub แล้วกดแชร์คลิปผมด้วยละกัน โอเค เดี๋ยวเราเริ่มไปรับชมการสุ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ Let's go man โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มการสุ่มกันเลย ผมว่านะ ผมจะแบบเปิดร้านแบบอันนี้สักหน่อยอะอารมณ์แบบขายผลไม้ปีศาจในแบบนี้นะเวล3แล้วก็พวกสัตว์เลี้ยง rare ๆนะทุกคนนะ น่าจะพอได้เนาะ ใครที่สนใจเล่นแบบนี้ก็มาซื้อกับผมได้ละกัน ผมจะฟาร์มทิ้งไว้เนาะ พวกผลพระโมจิ หรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ย พวกแบบผลต้นๆเลย หรืออาจจะเป็นทุกผลนะ ทุกคนจะได้ผลอะไรก็บอกมา แต่ว่า เน้นๆเลยผมจะฟาร์มพวกนี้ พวกนี้ พวกนี้ แล้วก็พวกนี้นะ เนี่ยหลักแถว ผมเอาหลัก2แถวเนี้ย ผมจะฟาร์ม2แถวนี้ละกัน ก็ใครอยากผมฟาร์มอะไรก็ทักมาได้อะไรละกันเดี๋ยวผมจะฟาร์มไว้ให้ละกันเนาะ ราคาก็ตามตลาดเลยละกัน ทั่วท้องตลาดว่าเขาขายประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะ มา ผลแรกทุกคน ออกเป็น กาสึ เยี่ยม มาดูซิว่า ใน part นี้ ผมจะสุ่มได้อะไรที่มัน rare ๆไหมที่ไม่ใช่พวกกัตสึบอมหรือว่าอะไรพวกนั้น เอา rare ๆสำหรับผมก็จะมี โอเปกสำหรับผมไม่ rare นะทุกคน ยามิก็ไม่ rare ซูชิก็พอ rare นะทุกคนนะสำหรับผม ไฟนี่คือไม่เลยเว้ย เอาว่าระดับข้างล่างเนี่ย ผมจะได้สักผลหรือเปล่า มารอลุ้นกัน เอาใจช่วยกันทุกคนก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะ กดด้วยถ้าชอบก็กดมากๆเลย ส่วนใครที่รอ MTA อยู่ก็รอไปก่อนละกันสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ใช่ไหมว่าพี่ครับ MTA คืออะไรสำหรับคนที่มา Roblox เนาะ MTA ก็คือ GTA San Online นะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ฉบับ PC ที่เขาเรียกว่า MTA เล่นได้เฉพาะ PC เท่านั้น เห็นไหมผมได้แล้วหิมะ นั่นแหละก็คือเล่นได้เฉพาะ PC ทุกคนต้องขอไว้ที่เอาเรื่องอื่นมาปนด้วยนะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รู้นะว่ามันเป็นยังไงเอ้าผลผมเต็ม เฮ้ยขออนุญาตสักครู่นะทุกคนอันนี้ผมเต็มเลย เนี่ยอาจจะสุ่มแจกนะสุ่มคำถามแต่มาเป็นแบบอันนี้ก็ผมอาจจะขายอาวุธพวกนี้เนี่ยเป็นพวกอาวุธพวกนี้เลยแบบเป็นดาวๆอย่างเงี้ยมันเรียกว่าอาวุธอะไรนะผมไม่รู้เลยมันมีชื่อเรียกของมันอยู่ เนี่ย คือผลไม้ปีศาจก็เต็มเลยทุกคน เป็นโมจินะผมมีโมจิเวล3แล้วก็มี อันนี้เวล1วันนี้มาว่าจะเคลียร์ทิ้งกันหมดเลย อย่าเป็นเวล3ทุกคนอันนี้เก็บไว้ ยามิผมว่าจะรอทำนะทุกคนขาดอีกผลหนึ่ง ส่วนปิกะผมเคลียร์ทิ้งดีกว่าเฮ้ยนี่ผมต้องอันนี้ไม่ใช่หรอต้องเขาเรียกว่าอะไรนะผมต้องมา ทำคลิปอันนี้นี่อันนี้เอาออกไป ทำคลิปสุ่มผลไม้ปีศาจไม่ใช่มาทำอย่างนี้นี่ เอาออกให้หมดเลย ไป เคลียร์ทิ้งนะทุกคน มาโอเคเดี๋ยวเราสุ่มต่อทุกคนนะโอ้ยใกล้เกินใกล้เกิน มาแรนดอมเลย ดูซิว่าผมจะได้อะไรนะทุกคน เพิ่งออกไป4ผลเอง เป็นโกโมโกโมที่ผมไม่อยากได้นะผมปิดทิ้งดีไหมเนี่ยให้แบนออกเลย <laughs> หมดความจะพูดกับโกโมว่ะทุกคนผลอันนี้ก็ช่างเถอะแบนทิ้งไปเลย ถ้ามันได้มันจะลบอัตโนมัตินะทุกคน เอาออกโอ้โหบ้าเลียกระจอกเกิน อย่า เอาผลกระจอกให้ผมสิ เห็นไหมเป็น auto delete นะทุกคนนะโอ้โหบาลีอีกแล้วจะเป็นสันสกฤตอยู่แล้วเนี่ยโอ้ให้ตายเหอะมา ไหนดูสิได้อะไร โอ้โหทุกคนกุละ ออก เฮ้ย แลผลหนึ่งแล้วทุกคนกุละออก เอาจริงดูน่าตื่นเต้นนะผมไม่เคยสุ่มออกกุละ ไม่ใช่อะไรที่ตกใจเพราะว่าไม่เคยสุ่มออกกุลาทุกคนถึงแม้ว่าจะได้จากเพื่อนแล้วก็ได้มาจากการที่ผมฟาร์มมาซื้อ ส่วนเมโลอันนี้ผมทำเป็นด้วย3แล้วถ้าถามว่าฟาร์มดีไหมนะไม่อะ มันดูแบบแนวแช่แข็งเอฟเฟกต์สวยๆเล็กๆน้อยๆเองทุกคน บาลีก็ไม่สวยอะไรอยากให้ผมรีวิวผลไหนก็สามารถแบบคอมเมนต์ไว้ได้นะผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนนะเราก็ได้เมล่ามาแล้วทุกคนผลไฟผมบอกแล้วมันออกง่าย รีวิวผลไหนก็บอกว่าอะไรเช่นผลพาแล้วฟาร์มดีไหมครับพี่ผลไหนฟาร์มดีจะมาจัดลีกการฟาร์มให้ดูก็ได้นะทุกคน อะไรประมาณนี้แล้วก็เข้าแบบนี้อย่าลืมมารับพวกของรางวัลด้วยจะรีทุกๆครั้งที่คุณออกเกมนะสมมติแบบคุณรับถึง3ชั่วโมงอะไรก็ออกเกมมันก็จะรีใหม่หมดเลย หรือว่าทุกคนเนี่ยกำลังแบบแบบอันนี้อยู่อ่ะคุณอ้างว่าอะไรช่างมันหรือว่าทุกคนแบบกดเอานี้ใช่ไหมอ่ะทีนี้หลุดเกมคุณต้องเริ่มใหม่จากหนึ่งนะบอกแค่นั้นแหละ ไหนดูสิ เป็นอิโตะนะทุกคนอิโตะก็ ผลได้อะถ้าถามว่าฟาร์มดีไหมก็มันก็แบบ แรกๆสำหรับคนเล่นแรกๆคิดว่าพี่มันดีมากเลยนะไม่ใช่ทุกคนมันฟาร์มช้ามาก แล้วเน็ตผมเป็นอะไรเนี่ย กดไม่ออกเนี่ย เอ้ยออกสิกด E ไม่ออกเลย โห ping เท่าไหร่วะเนี่ยกดผิดทุกคน <laughs> กดผิด ping เท่าไหร่ขออนุญาตดูนึงทุกคนนะ Ctrl J ไอ้คน J ปะ โอ้หลักหมื่น บ้าไปแล้ว บ้าเปล่า ping หลักหมื่นเนี่ย แทบร้อง วันนี้สภาพอากาศบ้านผมแบบไม่ค่อยจะดีนะทุกคนในวันที่ผมทำคลิปนะทำให้แบบมัน ping นั่นเองทุกคนจะสุ่มมันจะสุ่มถึงไหมเนี่ยโอ้ auto ทีนี้ auto โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนโอ้โหดู ปรากฏการสุ่มผลทับกันทุกคน หายไปแล้วเยอะเลย เอาว่าไม่ได้ผลเกลือ โหไฮเลยน้ำแข็งเนี่ย ถามว่าดีไหมในการฟาร์มก็ ไม่อะมันดูเท่เฉย delay ช้าด้วยโอ้โหมาบ่อยจัง เชื่อปะตอนผมแบบเล่นแรกๆนี่คือแบบ ท้อนะเอาจริงกับการได้ผลเนี่ย คือได้มาแล้วมันไม่เนี่ยพาผมก็ทำตันละ เอาว่าผมจะเปิดร้านขายเลยแล้วกันนะใครที่สนใจแบบให้ผมฟาร์มอยากได้ผลอะไรเงี้ยก็ราคา rate ตามตลาดของเกม Anime Fruit เลยนะทุกคนนะ ราคา rate เลย ส่วนสัตว์เลี้ยงก็อาจจะมาช้าหน่อยทุกคนเพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันออกยากนะ ผลน่ะซื้อได้อยู่แล้ว ถ้าผมให้ผมฟาร์มเอาผลพาผลหนึ่งผลใช่ไหม ผมใช้เวลาฟาร์มประมาณ ถ้าพูดตามหลักนะใช้เวลาฟาร์มตั้งแต่1 ทุ่มถึงตี 5ทุกคนถึงจะได้1ผลเวล3นะ ก็คือแบบผลที่แบบเวล3เรียบร้อยแล้ว นั่นแหละทุกคน บางคนก็ชอบที่แบบพี่ครับพี่เจมส์ทำคลิปดีนะที่แบบพูดไปด้วยอธิบายไปด้วย แล้วก็แบบให้สนุกสนานกับคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่คนที่ชื่นชมผมละกันที่ผมทำได้เนาะ ก็ด้วยความที่ผมแบบเป็นคนที่ชอบพูดอยู่แล้วคือพูดมากนั่นแหละเพื่อนที่เรียนก็ยังด่ากูเลยเนี่ยพูดเยอะชิบหายเลยเจมส์อะไรเงี้ย ผมก็ พูดเยอะเพื่อให้มันเป็นสีสันของคลิป ทุกคนแบบฟังไปด้วยกินข้าวไปด้วยจะได้แบบมันไม่ดูน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับทุกคน คนที่รอคลิปผมก็คือใจจะขาดมากเลยเว้ยคือแบบพี่เจมส์ลงคลิปหน่อยเหอะอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แล้วก็ มีคนสนับสนุนช่องผมเลยนะ35 บาทคนหนึ่งอ่ะคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยเพื่อนผมเอง เพื่อนที่โรงเรียนอ่ะระดับชั้นเดียวกันอะไรเงี้ยเขาสนับสนุนผมแล้วกันก็ ดีถ้าทุกคนเห็นคอมเมนต์ไหนที่แบบใช้คำว่ามึงกูอะไรก็ อย่าไปใส่ใจนะทุกคนนะ เพื่อนผมคนนี้เขาก็แบบ แบบอะไรเงี้ยแบบบอกไปแล้วว่าอย่าพิมพ์เลยนะโดนทัวร์ลงอะไรเงี้ยผมก็บอกไปแล้วถ้าเขายังพิมพ์อยู่ก็ ทุกคนเห็นก็มึนๆไปเถอะไม่ก็แบบบอกไปได้พี่เจมไม่ชอบไม่ใช้ประโยคคำว่ามึงกูครับอะไรก็พิมพ์ไป ผมบอกเขาไปแล้ว เขาคงไม่มาดูคลิปนี้หรอกเชื่อผมถึงจะดูก็ ไม่มีโอกาสดูเว้ยเชื่อผมอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวนะไม่เกี่ยวอะไรเอ้ยได้อุ๊บแล้วทุกคนได้อุ๊บที่พูดไปเมื่อกี้คือไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปเลยเว้ย บอกแล้วว่าอุ๊บมันออกง่าย สำหรับคนที่แบบมีสปินน้อย แล้วก็วิธีขั้นตอนการหาสปินก็สามารถหาได้จากรางวัลตรงนี้กับการที่คนไปตีบอสตัวไหนก็ได้ ถ้าทุกคนแบบเน้นแบบฟาร์มสปินเลยอ่ะไม่เน้นฟาร์มเพชรก็ตีบอสแบบ กากไปแล้วกัน มันก็ออกง่ายนะตีบอสกากๆออกง่าย แต่ถ้าแบบเน้นทั้งเพชรทั้งสปินทั้งเงินก็บอสด่าน16โลก2เลย ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าด่าน16โลก2หรือว่าด่านโลก2เนี่ยมันตีบอสตีอะไรผมเจอแต่ศิลาครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้ละกัน ปนๆกับเกมที่ทำในช่องนะทุกคน ช่วงนี้เบื่อ MTA ผมเลยต้องแบบย้ายๆเกมหน่อยเหอะ MTA ก็มันหนักหน่วงจริงๆนะบางคนแบบผมเล่นจนเครียดนะทุกคนกับเกมเนี้ย มันฟาร์มยากแล้วแบบมันต้องมีเวลาชีวิตจริงๆนั่นแหละถ้าเป็นเกมเราบอกอย่างนี้ก็ปล่อยฟาร์มทิ้งได้ก็ auto นี่เลย30 บาทเอ้ย30 Robux ก็จัดมาซื้อแล้ว เพราะว่าต้องปล่อยฟาร์ม เดี๋ยวว่าจะหารายได้จากเกมนี้ด้วยเลยกันเพราะว่าทาง YT นะทุกคนนะก็มันไม่ได้เงินง่ายอะไรขนาดนั้นไงปีนึงเผลอๆได้1ครั้งอะไรเงี้ยน้อยปะ ก็ค่อยๆพัฒนาไป ก็ผมจะมุ่งหน้าถึง 3,000 sub ภายในปีนี้ให้ได้นะทุกคนนะเพราะว่าปีที่แล้วผมเคยพูดไปว่าผมจะถึง 3,000 sub ไม่ได้แต่ว่า มันไม่ทันว่ะทุกคนผมขาดอีก300คนติดตามเอง จริงไหม คือ มันขาดอีก300คนติดตามก็จะ 3,000 แล้วเว้ยทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามอยู่แล้วกันไม่หายไปไหนแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีคนไม่ดูคลิปก็เถอะ ไม่ได้ว่ากัน กำลังใจของผมไม่ใช่การที่ทุกคนกดแบบ donate หรือเงินมาทุกคนกำลังใจของผมก็คือการที่ทุกคนกด sub แล้วก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมผมก็ต้องการแค่นี้แหละ ส่วนเรื่องเงิน YouTube อะไรเงี้ยหรือว่าเงินที่ได้จากการทำคลิปหรือว่างานที่ได้จากเงินที่ได้จากการโปรโมทประเทศหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องส่วนหนึ่งส่วนมากผมไม่ได้แบบทำเพื่อหวังเก็งกำไรเก็ตปะผมต้องการแบบ อยู่กับทุกๆคนนะทุกคนได้แบบเป็นสีสันใน YouTube นะทุกคนอะไรประมาณเนี้ย อาจจะอธิบายแล้วแบบงงอ่ะแบบมันพูดอะไรของมันวะ ผมก็งงนะผมพูดอะไร เอาว่าจะสื่อว่า ผมแบบรัก FC ผมมากอะไรประมาณเนี้ย อะไรประมาณนั้นแหละ ก็ตั้งแต่พูดมาได้ของแรก็จะมีกุลากุลาแล้วก็อุฟนะทุกคนอุฟที่มันแปลว่าโอเปะทุกคน ออกยากมาก ไม่มันไม่ได้ออกยากเลยทุกคนกดยากต่างหาก เอ้าบ่นตั้งนานเหลือ20แล้วเหรอเนี่ย หายไปแล้ว30ลูก ผลดีๆก็ได้ไม่กี่ลูกอะ auto delete อ่านไม่ทันทุกคนไหนดูสิโอ้ทุกคนโอ้ย หายไปรัวมากทุกคน แล้วฉันได้อะไรมาบ้างเนี่ย ของแรมีไหมเนี่ย ได้เควก ว่าจะซื้อมาอีกผลหนึ่งแล้วก็ทำเป็นเวล2นะทุกคน เพราะว่าผมมี14ล้าน ก็เท่ดีก็เจ๋งเจ๋ง บาลีอ่ะเนี่ยสันสกฤตไหม เล่นมุกอะไรไม่เข้าท่าทุกคน แล้วก่อนจบคลิปนี้จะพาไปดูโลก2หรือว่ามันเป็นยังไงนะทุกคน โอ้ช้าเหลือเกิน บ่นนานก็ไม่ได้ด้วยคนดูไม่ชอบ มา โอ้กาสึ แล้วก็ในระบบเกมเนี้ย มีแบบเขาเรียกว่าผลปีศาจเกิดตามพื้นด้วยนะทุกคน ทุกๆ4นาที เป็นผลที่แบบหาง่ายมากก็เกลื่อนนะทุกคน เรียกว่าเกลื่อนเลยอะ เอ้ยปิงเป็นหมื่นจะทำให้แบบเซิร์ฟ lag ๆกันนะทุกคนไม่ใช่ lag ดิบอกว่าการ random ผมอะ lag ๆแล้ว เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวหลังจบคลิปนี้อ่ะดูซิว่ามีคนไทยไหม ดูซิว่ามีคนไทยนี้หรือเปล่าว่าจะแบบแจกของแบบมือใหม่อะไรเงี้ย ตอบคำถามอะไรเงี้ย แบบแบบ คนที่แบบ เขาเรียกว่า เอาว่าตอนนี้ผมมีเงินอยู่เท่าไหร่อะอะไรประมาณนี้ก็ได้ อะไรประมาณนั้นนะทุกคน คิดคำถามแบบนึงตอนไหนๆก็สุ่มแล้วก็คือเอาเป็นว่า ถ้าบอกว่าจุดเตี๋ยวจะรู้เรื่องไหมผมเกิดใหม่ไปแล้วกี่ครั้งอะ ผมจะแจกเป็นผลอันนี้เลยเป็น <coughs> ผลอะไรดีที่ผมสุ่มได้เมื่อกี้ <coughs> ผลอะไรวะ เอาโอเบกแล้วกันผมแจกโอเบกเวล1 <coughs> ได้ไหมวะทุกคน ดูน่าเกลียดไปไหมอะแจกโอเบกเวล1อะ ซูซีก็ไม่ได้ด้วยสิ แจกยามิเวล2เหรอ ไม่เอาไว้ขายเก็งกำไรเอ้ยไอเจมส์สรุปมึงแจกอะไรวะเนี่ย ผมแจก ผลแสงแล้วกัน ผลแสง แจกผลแสงแล้วกัน <coughs> โอ้โห โอ้ทุกคน ผลอะไรเต็มไปหมดวะเนี่ย โอ้ คลิปนี้ สุดจริง หรือผมแจกกันดีวะ ผลอันเนี้ยฟินิก ไม่อะไม่เอา ผลไฟเวล2ดีไหมหรือแจกผลไฟดี ให้แบบคนที่แบบได้ฟาร์มดีๆเนี่ย คลิปนี้ต้องมีแจกอะทุกคนเอาผมตัดสินใจผลแสงเวล3นะเพราะว่าหาง่ายอยู่ หาง่าย พิมพ์ก่อนในนี้มีคนไทยไหม ใน นี้ ไม่ดูก่อนว่า ใครตอบคำถาม ผม ได้ ผมให้เลย ผลแสง เวล3เอาดิ ใครตอบคำถามผมได้ผมให้เลยผลแสงเวล3ไหนดูดิจะมีใครตอบไหมไม่ก่อนไหนดูดิมีใครตอบอะช่วยดูกันว่าเน็ตมันส่งไปเปล่า โอ้ยทุกคน ทำคลิปลำบากนี่แหละ MTA มันไม่ได้เข้าแบบนี้แหละ <laughs> เน็ตกระจอกอะไรขนาดนั้น ไหนดูซิว่าจะมี ใครตอบไหมถ้าผมสุ่มครั้งนี้แล้วยังไม่มีใครแบบ ตอบเอาว่า ผม เกิด ใหม่ ไปแล้ว กี่รอบ ผมเกิดใหม่ไปแล้วกี่รอบ ไหนดูซิว่าจะมีใครตอบคำถามผมไหม อันนี้ก็เหลือ8สปินแล้วทุกคน โอ้เน็ต เครือข่ายที่ร้อนแรงนะทุกคนก็อย่างที่ผมพูดนะสภาพอากาศไม่เป็นใจเน็ตก็จะพังเหมือนกัน นี่ก็เป็นเรื่องที่แบบ น่าสมเพชกับตัวผมมาก โอ้ยเหนื่อยจังเลย ทุกคนดูดิ โอ้ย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  เอาให้ดีเลย ดูจากทรงไม่มีคนไทยเชื่อผมดิ คนไทยมีไหมเนี่ย วันนี้ว่างจัดจุติไปแล้ว60รอบ ว่างจังวะเนี่ย XABB ทุกคนนะ อ๋อมีเงินพันล้าน พันล้านเลยเหรอ กับ37ยมณีก็มีสปิน209การเกิดใหม่60รอบ แล้วก็ถามว่าพี่ครับการเกิดใหม่มันดีตรงไหนอะพี่มันก็แบบ ก็ ไม่ได้ช่วยอะไร แค่นั้นแหละ ไม่ได้ช่วยอะไรมาก อาจจะเพิ่ม damage ผล หรือ เพิ่มเงินในการตีมันข้างทาง หรือ เพิ่มเพชรในการตีมันข้างทาง อันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าผมตีไป2รอบเอง ไปรู้คอมเมนต์ เกมนี้เปิดได้ไม่นาน แล้วเนี่ย60ครั้งของผมแล้วเนี่ยมันจะจบตอนไหนวะ เนี่ยผมเปลี่ยนอันนี้ผ้าคลุมใหม่นะใครที่เคยดูคลิปเก่าๆหรือว่าฉันไม่เคยลงวะ เอาว่าแต่ก่อนผมเคยใส่เป็นตัวนี้แล้วกันสูตรนี้ตอนอยู่ BF นะทุกคนนะหรือ Blox Fruits แหละ ก็คือใส่ตัวนี้ตอนก่อนที่จะมีผ้าคลุมของ หนวดดำ นะทุกคนก็ใส่เป็นตัวนี้แล้วก็เพราะผมแบบใส่ของคาตาคุริเนาะก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นผ้าคลุมคิงนะเพราะว่าถ้าใส่มันจะไม่เข้ากันไว้ทุกคนผมยอมซื้อเพื่อเปลี่ยนเป็นผ้าคลุมคิงเลยรู้สึกว่ามันจะไม่มีของคนไทยไว้ทุกคน ให้ตายสิคนไทยไม่อยู่ในเซิร์ฟอะเราจะแจกไงเนี่ย เอาว่าใครอยากได้แบบมีคอนเทนต์หรือว่าอะไรก็ add ผมมาแล้วกันนะผมชื่อใน Roblox ว่า JCT นะทุกคนนะแล้วก็ขีดล่างนะทุกคนแล้วก็เป็น GG นะทุกคนถ้าจำไม่ผิดเว้ย เดี๋ยวเช็คแป๊บนึง <laughs> มันชื่ออะไรวะเนี่ย ได้ปะ JCT GG วะเนี่ย ดูก่อนเดี๋ยวโอเคกดอีก2รอบ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าผมชื่อ JCT จริงๆปะเนี่ยลืมชื่อมาทุกคนลืมแบบลืมจัดเลย เอ้า เด็กกระจอก เอาว่าชื่อ JCTGG นั่นแหละทุกคนนะ JCT ขีดล่าง GG นะ อะไรประมาณนั้น โอเค คนที่อยากแบบได้ผลฟรีอะไรเงี้ยแบบเวล3นะผมจะแจกเวล3แล้วกันเวล1ไม่แจกแจกเวล3มันแบบดูเท่กว่าแจกเวล1หายไปแล้วแหละดูทรงอะหลายผลแล้วเนี่ย บาลีทุกคนดูทรงผลที่แบบสุ่มได้แรงๆก็ มีกุระแล้วก็ มี อุ๊ฟหรือว่า OP นั่นแหละ เฮ้ยแล้วเน็ตฉันจะเป็นไรมากไหมเนี่ย แล้วมันครบ60ผมยังนะทุกคน60ผลยัง นี่ก็คือโอกาส <clears throat> สุ่มผลออกหรือเปล่าหรือว่าใช่โอกาสสุ่มผลออก นี่นะทุกคนนะเป็นโอกาสสุ่มผลออกหรือว่าโอกาสเกิดผลวะ อันนี้ไม่แน่ใจผมว่าน่าจะสุ่มออก ก็เชื่อว่าทุกคนผมสุ่มตัวนี้ได้เลยผลแรกของแบบ ที่แรงที่สุดสำหรับผมนะก็คือตัวนี้เลยสุ่มได้ครั้งเดียวแล้วก็ไม่มีครั้งต่อไป อีกเลยนะ แล้วสปินผมยังไม่ลดจริงๆเหรอวะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนดูดิ เนี่ยเฮ้ยทุกคน กูร้านอีกแล้วเหรอ เอ้ย2รอบมานะ ไม่ธรรมดาเจมไม่ธรรมดาตอนแรกว่าจะซื้อกุระมาอันนี้ไม่ต้องซื้อละผมว่าไม่จำเป็นต้องซื้อละ มันใช้4ล้านว่ะ4ล้าน4ล้าน4ล้าน12ล้าน ฮะ เฮ้ยสุ่มผลรัวๆเลยเกินไปเปล่าพี่ มันจะจบเมื่อไหร่เนี่ย จะได้มีคลิปตอนไหนเนี่ยฮะ ไปเอาเวกโชว์เลย ไม่ใช่เอาเวกดิผมเรียกเอาเวกกันคือแบบอัพผลนั่นแหละก็คือผมจะเรียกว่าเอาเวกเนาะวุดบาเรียไม่เอาไม่ชอบว่ะ อันนี้คือหมดหรือยังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ะขอกดไปเนี่ย ดูทรงว่า หายหมดตัวแหละดูทรง คลิปนี้ชื่อคลิปว่าสุ่มผลไม้ปีศาจใน อะไรนะ Anime Fruit 60 ผล 60 spin จะได้ผลอะไรแร่ๆบ้าง นะทุกคนอ้าว what the fuck หายหมดเลย พอโอเคทุกคนพอ เดี๋ยวผมจะขอพาทุกคนไป อัพผลไม้ปีศาจกันก่อนละกันนะก็คือผล3ผลเลย นั่นแหละทุกคน ว่าจะทำกุลาเวล3ด้วยสงสัยมันก็อัพให้แหละทุกคน แต่ว่าไม่รู้ตอนไหนวะมันจะอัพเอ้ยใจเย็นมันจะสุ่มผลเพิ่มทำไมล่ะ โอ้ยท้อว่ะ โอ้ยโอ้ยเห็นไหมทุกคนดูดิ เราทรงคลิปนี้คงไม่ได้ชื่อนั่นแหละ60ผลแล้ว มันสุ่มไปเกือบ70ผลแล้วเนี่ย เอาเถอะ มันอัพให้ผมยังวะเป็นเวล2เจริญ ช่างมันแล้วกันนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูโลก2กันก่อนเลย โลก2จะเป็นประตูตรงนี้นะทุกคนนะ ไปเร็วทุกคน ไป เฮ้ยไปสิ โอ้ โอ้ยทุกคนเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่คือโลก2นะทุกคนนะ ก็ มาตรงนี้แล้วก็สุ่มผลปีศาจ เพื่อ ทำไปอะไร ทุกคนก็จะเจอกับตรงนี้นะทุกคนนะเป็นเหมือนศิลา แล้วก็ไม่เกิดโชว์ด้วยนะ โอ้ยให้ตายเหอะเอาว่ามันจะเป็นศิลาตั้งอยู่นี้เป็นแบบ เหมือนในวันบีเขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วแบบเป็นโพลีกิฟปะใช่มันจะเป็นแบบหินโพลีกิฟตั้งไว้ตรงเนี้ยแต่ว่าจะมาบอกว่ามันยังไงนะทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้คือมันไม่โหลดไปทุกคน ชีวิตมากเลย เนี่ย วิธีการรับจำนวนหัวหน้าอะไรก็สามารถตีโพลีกิฟ เพื่อเอา4อันมาปลดตัวนี้แล้วจะได้ไปตีกับบอสใหญ่มันจะ random ไปไม่ random จะบอก ส่งเราไปนะทุกคนนะเอาว่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้เลยแล้วกันเนาะผมไม่ได้โชว์ skill อะไรหรอกเพราะว่าในกระจอกเกินที่จะโชว์ skill นะทุกคนนะนี่ไงทุกคนเป็นไงกูลากเวล2เมื่อกี้เลยทั้งที่เรากดไปเมื่อ1นาทีที่แล้ว ช่างมันเถอะเอาว่าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะใครที่ชอบก็กด sub ใครที่ชอบก็กดไลค์ แล้วใครชอบมากๆเลยนะทุกคนนะกดแชร์ให้ผมด้วย ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบ สำหรับชาวเกมเมอร์ ของผม ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายเอกลักษณ์การแต่งตัวผมก็อย่างนี้แหละถูกๆแต่ได้ใจความ